สวัสดีครับ วันนี้จะพาสอนโหลด My Boy แล้วก็วิธีการดาวน์โหลดPokemon Hyper Emerald นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มารับชมกันได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่น Emulator บนโทรศัพท์มือถือมาก่อนนะครับ ก็คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีในการเล่นเกมพวกนี้ก็คือเราจะต้องมีแอปสำหรับเล่นก็คือ My Boy อันดับแรกจะไว้ใช้เล่นเกมที่เป็นไฟล์ zip อย่างพวกเกมสมัยก่อนอย่างเช่น โปเกมอน Fire Red โปเกมอน Leaf Green อย่างเงี้ยครับ ต้องใช้ อันนี้เราก็ดาวน์โหลดมาก่อนเลย My Boy Lite อันนี้เหมือนจะเป็นตัวที่เอาไว้เล่นเกมสมัยเก่าได้ โดยเฉพาะเลย เวลาเราเล่นเกมพวกนี้ครับ เราจะต้องมีไฟล์เกมของแต่ละเกมมา ซึ่งเราต้องไปทำการดาวน์โหลดมาครับ แต่ตอนนี้เราดาวน์โหลดมาใหม่แล้วเนี่ย ยังไม่มีแอปเกมเนาะ ยังไม่มีไฟล์เกมก็ ผมจะพามาโหลดก่อน อันนี้ขอบคุณนะครับพี่ไซเบอร์นะครับที่ได้แปะลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดPokemon Hyper Emerald ไว้นะครับสำหรับใครที่อยากติดตามเนื้อเรื่องก็สามารถไปดูที่ช่องพี่ไซเบอร์ได้เลยครับนี่ครับ
เลือก โอเคครับนี่โหมด standard
ช่องแรกใน episode แรกนะครับจะมีลิงก์โหลดของเกมนี้อยู่ครับ
นี่
ก็กดเข้าไปในลิงก์ที่พี่ไซเบอร์เขาวางไว้ให้นี่ครับแล้วก็จะมีทั้งลิงก์เว็บไซต์โปเกมอนแล้วก็เว็บ MediaFire คราวนี้เราจะเลือกเป็น MediaFire มาครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดาวน์โหลดได้เลยพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้กลับมาที่ตัวเกมนะครับ แล้วเราก็ทำการเลื่อนลงไปที่ดาวน์โหลดไฟล์ดาวน์โหลดนะครับนี่กดเข้าไปบึ้งจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเห็นไหมครับมี Pokemon Hyper Emerald 5.5 Lost Artifact มาแล้วเราก็กดเข้าไปเล่นได้เลย ทีนี้ทุกคนก็จะสามารถเล่นเกม Hyper Emerald ได้แล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะพาสอนโหลดเบื้องต้นง่ายๆนะครับ ผมหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับการเล่นเกมนี้มากเพราะว่าเกมนี้สนุกมากจริงๆสำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็สอบถามมาใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ